ปราสาทตาเมือนโต๊ด จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทตาเมือนโต๊ดเป็นหนึ่งในกลุ่มปราสาทหินสามแห่งที่กระจายตัวอยู่ใกล้เคียงกันในบริเวณช่องตาเมียง ซึ่งน่าจะเป็นชุมทางสำคัญและเป็นเส้นทางการค้าโบราณที่มีความสำคัญมาหลายศตวรรษ เพราะน้อยมากที่จะพบศาสนสถานสามรูปแบบอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกัน ที่เรียกว่ากลุ่มปราสาทตาเมือน โบราณสถานในกลุ่มปราสาทตาเมือน ประกอบด้วยปราสาทสามแห่ง ได้แก่ ปราสาทตาเมือน ปราสาทตาเมือนโต๊ด และปราสาทตาเมือนธม ซึ่งตั้งอยู่ในแนวเส้นทางโบราณที่เชื่อมต่อระหว่างชุมชนโบราณในภาคอีสาน และชุมชนในประเทศกัมพูชา ผ่านช่องตาเมือน หรือตาเมียง ซึ่งเป็นช่องเขาหนึ่งในเทือกเขาพนมดงรัก ปราสาทตาเมือนโต๊ดตั้งอยู่ในเขตบ้านหนองคันนา ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ อยู่ห่างจากปราสาทตาเมือนธมไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ประมาณ 750 เมตร และห่างจากปราสาทตาเมือนไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 390 เมตร เป็นศาสนสถานประจำอโรคยาศาลหนึ่งใน 102 แห่งที่สร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 หรือราวพุทธศตวรรษที่ 18 จากข้อมูลที่ปรากฏในจารึกปราสาทตาพรหม ประเทศกัมพูชา ปราสาทตาเมือนโต๊ดนับเป็นอโรคยาศาลที่มีองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมครบถ้วนตามแผนผังของอโรคยาศาลมากที่สุดแห่งหนึ่งที่พบในประเทศไทย และยังมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์มาก ซึ่งประกอบด้วยสิ่งก่อสร้างต่างๆ ดังนี้ ปราสาทประธาน มีผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาด 4 คูณ 4 เมตร ส่วนฐาน เรือนธาตุ ก่อด้วยหินทราย ส่วนยอดก่อด้วยศิลาแลง แต่ส่วนบนสุดใช้หินทรายแกะสลักเป็นรูปดอกบัว ปราสาทประธานหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีทางเข้าด้านทิศตะวันออกเพียงด้านเดียว ทำเป็นมุขยื่นออกมา ส่วนผนังทางทิศอื่นๆ เป็นประตูหลอก มีชานชาลาทางเดินที่ก่อด้วยศิลาแลง เชื่อมต่อจากมุขหน้าปราสาทไปถึงซุ้มประตูบริเวณกำแพงแก้ว บรรณาลัย เป็นอาคารขนาดเล็กก่อด้วยศิลาแลง อยู่บริเวณมุมด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของตัวปราสาทประธาน มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาด 3.6 ถึง 6.8 เมตร มีประตูทางเข้าด้านทิศตะวันตก อาจเป็นอาคารสำหรับเก็บรักษาคัมภีร์ทางศาสนา หรือเป็นวิหารประดิษฐานรูปเคารพ กำแพงแก้ว ก่อด้วยศิลาแลงผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาด 23.20 คูณ 32 เมตร ทางทิศตะวันออกมีซุ้มประตูขนาดใหญ่ที่เรียกว่าโคปุระ มีผังเป็นรูปกากบาท ทำเป็นมุกยื่นทั้งสี่ด้าน แต่ด้านเหนือและด้านใต้ปิดทึบ เชื่อมต่อกับกำแพง ที่บริเวณโคปุระได้พบจารึกปราสาทตาเมือนโต๊ด ซึ่งเป็นจารึกประจำสถานพยาบาล สระน้ำตั้งอยู่นอกกำแพงทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มีผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กรุขอบสระด้วยศิลาแลง จารึกปราสาทตาเมือนโต๊ดเป็นจารึกอักษรขอมภาษาสันสกฤต กล่าวถึงพระไภสัชยคุรุไวฑูรยประภา หรือพระพุทธเจ้าแพทย์ ผู้ประทานความไม่มีโรคแก่ประชาชน พร้อมด้วยพระศรีสุริยไวโรจนะจันทโรจิ และพระศรีจันทรไวโรจนะหินีสะ กล่าวถึงการสร้างสถานพยาบาลให้เป็นสถานที่รักษาโรค การแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ประจำสถานพยาบาล วัสดุอุปกรณ์ และสมุนไพรที่ใช้รักษาโรคเป็นต้น ซึ่งมีข้อความคล้ายคลึงกันกับจารึกที่พบที่อโรคยาสารแห่งอื่น ๆ ปัจจุบันจารึกหลักนี้เก็บรักษาไว้ที่หอสมุดแห่งชาติท่าวาสุกรี ปราสาทตาเมือนโต๊ดมีขนาดใหญ่เป็นที่สองรองจากปราสาทตาเมือนธม ซึ่งเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดู และมีอายุเก่าแก่ที่สุดในกลุ่มที่มีหลักฐานมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 แต่ปราสาทตาเมือนโต๊ดและปราสาทตาเมือนเป็นพุทธสถานที่มีอายุร่วมสมัยกัน สร้างขึ้นในราวปลายพุทธศตวรรษที่ 18 การปรากฏขึ้นของปราสาททั้งสามหลังนี้ แสดงให้เห็นว่าในอดีตช่องเขาตาเมือนนี้คงจะมีชุมชนขนาดใหญ่ หรือเป็นเส้นทางผ่านที่สำคัญของภูมิภาค